ขอให้ทุกอย่างที่แล้วกันเนาะ ไม่ให้เต็มบ้านเต็มเมืองเนาะ มันก็ยากกันนะตีมันก็สองกว่าคนก็ยากอยู่ดีคือถ้าบ่ ไม่ว่าสั่นมันก็ถือว่าแพงอยู่ดี
มันก็ บี เอ็ม อ่ะซีรีส์สาม
ที่ทางก็บ่หลาย
ซีรีส์แมน
กันกับ ไป
สองล้านสี่ บี เอ็มซีรีส์สามพันหนึ่ง
โดนโดนเธอถึงจะเห็นนะ ปั๊บแป๊บแบมแบมสวัสดีจ้า มือนี่สีฟ้าสดใสอีหลี
สีสดใหม่ ก่อนแห้งเหรอพัดลมลงนั่ง พัดลมหน่อยเนาะ
ใช่ คอยบอกแล้วนะกินมาสีหลายพี่น้องว่าหอดเต็มอยู่ คอยบอกแล้วนะกินมาสีหลายบาเซียข่อย คอยบอกแล้ว เอฟ ซี
อุ้ยเก็บมันทันเลย
นิดนึงกูก็เลยสิหลับไปเลย
เลยจะรับ
<coughs> เกือบหลับแต่กลับมาได้ เกือบหลับแต่กลับมาได้พี่น้องเราจะให้เบิ่งเมนูอาหาร อันเมื่อนี้เขามีอัน ที่นั่งรับประทานอาหารปวดรักษาความสะอาด เก้าอี้
พร้อมพร้อมมาก
เก้าอี้พุ่นนะ พุ่นนะติยังอีพุ่นนะของมึงที่ล่ะ
อ๋อเช่าหมดเลยบอก
คือหลายเถอะ
อัน
จักพันคนเนี่ย
ฝั่งฝั่งนั้นมีอยู่แล้วหรือเปล่า
ไม่มาด้วยกัน
พาร์ทงานใหญ่มาก
พูดคำว่าเรากดไลค์กดแชร์นะพี่น้อง ใครเข้ามาแล้วกดไลค์กดแชร์หน่อยนะครับตอนนี้เราอยู่ที่ สนามกีฬาแล้ว งานเริ่มบ่ายสามแห่ขบวนบ่ายสามพี่น้องขบวนตะแตกแตกชึ่งแห่บ่ายสามนะครับ แตกแตกชึ่งแห่บ่ายสามพี่น้องแล้วขอขอเนี่ยแชร์แป๊บนึงด้วย เดี๋ยวให้เบิ่งอาหารพี่น้องอาหารเต็มเลยอ่ะหิวเข่าวพอดี มาหากินข้าว โรงละครบ่
อย่างคือข้าง อ๋อนึกนึกว่า ซี พี ยู ค้าง <laughs> ค้างผิด
ไป เดี๋ยวพาไปดู เมนูต่างๆนะครับพี่น้อง ของ เอฟ ซี ที่แบบว่า
นั่งอยู่เนาะ
เออนั่งนั่งไหนเออนั่งนี้ก็ได้เดี๋ยวกูจะอันนี้ สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ แล้วกินหลายแห้งพี่น้อง น้องยูริกินข้าวหรือยังลูก บ้านฮักแพง มือนี่ผมมีลูกศิษย์อันไหนมันบอ กินแล้วขึ้นสวรรค์น่ะบ่มีมันบอ คือตะยานแห้ง บ้านทางต่างๆพี่น้องเนี่ยอยากน้องกิน เราเราเราจะเริ่มบ่ายสามเด้อเอาเสือไม่ใส่ในเปียง เบนเอาเสื้อมาใส่หน่อยเร็ว สวัสดีครับสวัสดีครับผมสวัสดีครับสวัสดี หิวข้าวพอดีเลยจะมาหากินข้าวนี่แหละ หิวข้าวพี่น้อง ปักม่วงเดี๋ยวกินข้าวแล้วจะกินปักม่วงเด้อ
มีเยอะอยู่ค่ะบอส
บ้านฮักแพงแต่ว่าตู้มันตู้มันอะไรเนาะ มันตู้ลูกชิ้นนั่นเลยอุ้ยตายแตกที่ไหนมาล่ะ
ทำไมสดใสจังเลยครับวันนี้
ทุกวันอยู่แล้ว
จริงเหรอ
โสดใส
โสดแล้วก็ใส
โสดแล้วก็ใส
ว่าโสดที่ใส
โสดใส มีอะไรบ้างครับวันนี้ พอพูดไหนนี่
ของบอสค่ะ
พูดเดียว
ค่ะของผู้บริหาร
เอาไปกลางผู้บริหารกินต้มในบอลนาตีเร็วๆป้าเลือดแห้งของบอสคนเดียวเลยเหรอนี่
แล้วก็มีตับบักฮงค่ะ
จากบ้านไหนนี่ จุดบริการศิลปิน รับเชิญ บ้านฮักชอปเปอร์บอนี่ บอลละพีตาปาร์ตของบอสผู้เดียวกับ อันนี้กับแม่นตีนี่ นาตีตับพุงน้ำนาตีไป อันนี้กับแม่นนี่เร็ว
สวัสดีครับผม
สวัสดีครับ
ก็มันก็ต้องหนาทีละตีบอลนะ
ชบาน่าเบลเบลอะไร
เอามันก็ต้องแบบมันก็ต้องมีความพอ
พรุ่งนี้พี่ยาคนลมรออยู่
จริงเหรอครับ
หน้าสดไหมนี่
หน้าสดครับ
เออจริงๆด้วย
สด
ไม่มีแป้งเลย
เห็นไหมล่ะ
มีแต่คนหน้าสดอ่ะดูสิ กูอยากเอาเสื้อ
อันนี้คืออันนี้คือไปตัดผมตามบอลนั่นเอง
เอาจริงเหรอ
ใช่อ่ะตัวส้นเดียวกันเลยเห็นไหม
สมมติตัดผมงำเขาเห็นอย่างงง
บอลน้องเสืออัน อาเสือสุฟังไปตัดผมมาก็ได้รับวันนี้รับตื่นขึ้นมาเขาแต่ส้นนักเรียนเห็นเลย
โอเคนะมันดูดิ
ในกระเป๋าข้างเจ้าแม่
หน้าจะไม่ต้องดูเก๋ไม่คิงวันนี้ไม่คิงวันนี้
อันนี้แท้
แม่โอ้ย
บอสบอสแม่ว่าบอสจะ
อันนี้อะไรน่ะ
ใส่ เอ็ก แอล จะสวยกว่ามันถึงจะตัวใหญ่
นี่ว่าแบบมีตีอาหารกระไดปาด
เพราะนี่ เอ็ก แอล นี่ไปเอา เอ็ก แอล
อันนี้จากแบรนด์ไหน
สันบอส
อันนี้จากพี่เล็กแบนโซค่ะ
พี่เอเพนโซ
ข้าวหมูทงคัตสึแล้วก็ไก่เทริยากิ
ปาด รีวิวหรืออย่างบักเบนมาลงคลิปอาหารแล้วบ่นี่
ท่านครับเพิ่งมาฮอด
มาสาไปใช้มา
ขึ้นสวยครับ
โอ้ยขนาดเที่ยงนะอย่างกูไปสุรามาแปดร้อยสุราแล้วมันมันต้องมาหอดจังใด
แล้วก็ไปซื้อไม่สาวข้าวไห
ผู้ใดแต่ง ให้ตื่นสวยเอ้ย น้ำก็มีเหรอ ใช่เหรอ โอ้ยไอติมเหรอ ปาดเบนไทยแม่เร็ว ไทยเป็นบูเป็นบูบูไป อันนี้ฉันจะไล่สด ไทยเป็นโรงพยาบาลฟินแลนด์นั่น อันนี้บ้านอะไรอ่ะ บ้านฮักเต้าวีดโอ้ยวีดเอ้ยสาวสาวฟอซองแล้วมากินไอติมน้ำมู กัตโตไอศครีมซอฟเสิร์ฟ
บ้านฮักอันต้าวีด
บ่
อันนี้ เอ็ก แอล ค่ะบอส
อัพ โชว์เพนกวินแล้วเหรอ
อาหารมากมายครับผม
กินแม่ กินเร็วหน้าเกาหลีต้องกินอาหารเกาหลีญี่ปุ่น
กินตามมาหุ้งแล้วครับกินปนกินแก้วไหมใช่ไหม
กินบ้างผัดเผ็ดหมูป่า
แซ่บเด้ผัดเผ็ดหมูป่า
โอ้ยโชว์โชว์แพนกวินพับมาเหรอ <laughs> อันนี้สิบิรับเชิญ วันนี้มีกระต่ายพันนิพา มีเบลนิพาดา วิน่ารักอ่ะอันนี้จากไหนนี่ คือแต่สร้างแท้นี่ คือเป็นแต่สร้างแท้ บอสบิ๊กกับมิตินี่ อ่ะคือเป็นแต่สร้างแท้กาแฟบอนี่ เอาคือเป็นแต่สร้างแท้พี่น้อง อันนี้บ้านยังนี่ เบบีชอปเปอร์ คือมีรูปอ๋อ อ๋อมันรวมกัน อ๋อสี่บ้าน คอยบอกแล้วพี่น้องมันจิไม่หมองว่างสวดจุดห้าบ่ายสามนี่บอติบ่ยหมองว่างแล้วนี่บ้านนั่นบ้านนี่ อันนี้อะไรอ่ะ ข้าวหน้าไข่เหรอ
ข่าวเกาหลีหรือเปล่า
ปาด บอสกินบ่อยแล้วแต่มุงอะไรปะนี่แบ่งผู้อื่นกินน้ำเนี่ยด้วย
อ๋อแต่ละแกะนี่เดียว
เมื่อแกมาแล้วตีนาตีบอกทนานท่าสัว
เขากินข้าวกล้องแล้ว
โอ้ผู้ใด
เล็กหน่อย มามาถึงเขาก็กินข้าวกล่องแล้ว
ไผ่กินน้องมาเนี่ยเนาะ
เออ
มาพี่น้องเกี่ยว
อุ้ยอะไรนี่เขี่ยเขาบอสอุ้ยปลา บอสจะได้ฉันแล้ว